ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 มิถุนายนศกนี้ สภาศิลปกรรมไทยแห่งสหรัฐอเมริกา โดยดร.กมล ทัศนาญชลี ได้จัดแสดงผลงานศิลปกรรมของศิลปินไทย 7 คน ที่หอศิลป์ LA Art Core ในย่านดาวน์ทาวน์ของเมืองลอสแอนเจลิส
มีความหลากหลายแล้วก็เด่นในตัวเอง ทั้ง ในงานในผลงานของเขาเนี่ยซึ่ง มีรูปแบบซึ่งแตกต่างกันไป แต่ก็ทุกคนก็มีจิต ในการสร้างสรรค์ศิลปะเนี่ยเกี่ยวกับ ประเทศไทย ความรักอย่างแม่กับลูกความรักพระมหากษัตริย์ การผูกพันกับธรรมชาติ การ ทำงานเกี่ยวกับสะท้อนสภาวะเกี่ยวกับความเชื่อ นั้นพอจับ ทั้ง7คนมารวมเขาเนี่ย มันก็เลยมีรสชาติที่ หลากหลายแล้วก็ผมคิดว่า จะทำให้การแสดงครั้งนี้ มันมี หลายรสชาติ
ศิลปินทั้ง 7 คนที่นำผลงานมาเปิดแสดงในนครลอสแอนเจลิสครั้งนี้ ได้แก่ อาจารย์สวภา วิเชียรเขต อดีตอาจารย์ภาควิชาประยุกต์ศิลปศึกษา คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ศิลปินเจ้าของรางวัลทางศิลปะมากมาย
ดูว่าจะมีกระบวนการอะไรนะครับที่จะช่วยตรงนี้ได้
นายอนุชัยศรีจรูญผู้ทอง ช่างภาพ ซึ่งเพิ่งได้รับเลือกให้เป็น1ใน 200 ช่างภาพที่ดีที่สุดในโลก โดยนิตยสารอา